สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ลุงจอนจะพามาฝังคลิปวิดีโอไปในคลิป Reels ของเรานะครับ คือจะเป็นการฝังคลิปยาว ที่เราอัปโหลดลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่แล้วตัดเป็น Reels นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเพื่อนๆต้องทำคลิปยาวที่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ไปลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับเมื่อเขียนคำอธิบายโพสต์เสร็จจัดแจงอะไรเสร็จเรียบร้อยให้กดโพสต์ครับ แล้วระบบจะถามว่าคุณต้องการทำคลิป Reels ไหม เราก็กดตกลงครับ หลังจากที่เราคัดเลือกส่วนที่จะทำคลิป Reels เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนแชร์คลิป Reels เพื่อนๆสังเกตว่าจะมีคำว่าเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณ กดเข้าไปได้เลยครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเจอปุ่มให้เลือกฝังวิดีโอนะครับ เราก็ติ๊กไปทางขวาให้เป็นรูปสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการฝังนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดแชร์คลิป Reels ได้เลยครับผม หลังจากที่เพื่อนๆแชร์คลิป Reels เสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะมีปุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสังเกตดู ตรงคำว่ารับชมวิดีโอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีใครกดเข้าไปมันก็จะลิงก์ไปที่ วิดีโอที่เราโพสต์ไว้นะครับ เป็นคลิปยาวครับผม เสร็จสิ้นแล้วครับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ลุงจอนด้วยครับ สวัสดีครับ